สวัสดีครับร้านกรนะครับ กระเป๋าสะพายข้างนะครับ มาใหม่นะครับ ตัวนี้จะใบใหญ่นิดนึงนะครับ มีสีดำกับสีกรมนะครับ ข้างหลังเรียบๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ข้างหน้านะครับ จะมีตัวนี้ให้มาห้อยนะครับ อาจจะห้อยพวกกุญแจนะครับ มีไว้ให้เลย ด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามีหนึ่งช่องนะครับ ช่องตรงๆ ข้างในโล่งๆนะครับ ช่องสองนะครับ ช่องข้างในมีอีก2ช่องนะครับ มีตะข่ายกับตัวปิดนะครับ ข้างในนี้มีทั้งหมด3ช่องนะครับ3ช่องนะครับ สายหนาครับ สายปกตินะครับ หนา <coughs> ขนาดนะครับ พวกนี้ผลิตครั้งเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลย ก็จะเปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้โควิดนะ จะตุนของกันน้อยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็รีบซื้อนะครับ สูงนะครับ สูง10นิ้วนะครับ กว้างนะครับ กว้าง7นิ้วนะครับ กว้าง7นิ้ว ลึกนะครับ ลึกคือใส่ของได้นะครับ3นิ้วครับ มีข้างหน้า1ช่องนะครับ และข้างในช่องใหญ่นะมีเพิ่มอีกข้างในอีก3ช่องนะครับ มีสีดำกับสีกรมนะครับ ราคาไม่แพงครับผม อ๋อลืมบอก ตัวนี้เป็นสกรีนนะครับ เป็นสกรีนตัวนูนๆนะครับ โลโก้ ไม่หลุดนะครับ แกะไงก็ไม่หลุดนะครับ ราคา 790 บาทนะครับ สองสีนะครับ ดำกับกรมนะครับ ผลิตครั้งเดียวนะครับ ไม่มีของปลอมนะครับ ครับ ร้านกรนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ